หรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
หลายท่านเวลาไปจับจ่ายใช้สอยก็ไม่อยากจะพกเงินติดตัวไปเป็นจำนวนมากเพื่อเป็นอันตรายให้แก่ตนเองจึงเลือกใช้บัตรเครดิตเป็นบัตรที่สถาบันทางการเงินออกให้ไว้เป็นบริการแก่ลูกค้าเพื่อใช้จ่ายแทนเงินสดสามารถใช้ได้ตามจำนวนวงเงินบัตรที่อนุมัติหากออกด้วยค่าสินค้าและบริการที่ใช้จ่ายผ่านส่วนค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยและหนี้สินยังคงค้างไม่ได้ชำระเมื่อมีการใช้ง่ายจ่ายคล่องทำธุรกรรมการเงินได้สะดวกก็มีแก๊งที่แอบแฝงการปลอมแปลงบัตรเครดิตของเจ้าของบัตรมารูดซึ่งก่อให้เกิดปัญหาอยู่ในบ้านเมืองขณะนี้ จากหน้าหนึ่งถึงวันนี้บัตรเครดิตปลอมจอมโจรมือเปล่า
ระบบบัตรเครดิตเนี่ยมันมัน มันแพร่หลายมากในสังคมอยู่ตอนนี้นะแล้วก็ แก๊งใหญ่ๆจะมีอยู่สองสองสามมีที่มาสองสามแห่งคือจากยุโรปตะวันออก นะแก๊งยุโรปตะวันออกซึ่ง ซึ่งเศรษฐกิจเขาก็ฝืดเคืองนะก็มีการ ระบาดที่นั่นแล้วก็เห็นทางเมืองไทยเราเป็นแหล่งอันอุดมเป็นเหยื่ออันโอชะก็ข้ามมา และอีกพวกอีกอีกสองพวกคือพวกจีนมาเล คนมาเลที่เป็นมุสลิมอะไรเขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวอะไรตรงนี้แต่ มาเลเชื้อเชื้อสายจีน จะเป็นแก๊งปลอมบัตรเครดิตรายใหญ่ แล้วก็แก๊งจีนฮ่องกงกับแผ่นดินใหญ่ที่รวมหัวกัน
คดีบัตรเครดิตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มแรกเลยเนี่ยมันเริ่มมาจากต่างประเทศก่อนไม่ใช่เมืองไทยก็คือจุดจุดเริ่มของมันเนี่ยมันจุดเริ่มที่ประเทศมาเล มาเลเนี่ยมันจะมีแก๊งปลอมบัตรเครดิตเนี่ยเป็นแก๊งจีนมาเลบัตรเครดิตเนี่ยมันปลอมง่ายมันเป็นแบบแถบแม่เหล็กสมัยก่อนใช่ไหมครับเป็นแถบแม่เหล็กเนี่ยและข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในแถบแม่เหล็กดังนั้นเนี่ยเวลาเวลาจะดูดข้อมูลจากแถบแม่เหล็กมาเนี่ยมันจะรูดเข้าไปในเครื่อง skimmer มันก็เอารูดมาคราวนี้มันจะไปทำเป็นบัตรปลอม ฮะแล้วก็เอาไปรูด แต่ตอนหลังเนี่ย พอมาโดนปลอมเยอะๆเนี่ยบัตรที่โดนปลอมเนี่ยมันเป็นบัตรต่างชาติที่เข้ามารูดในมาเล แล้วก็ เอ่อตอนนั้นเนี่ยแบงค์แบงค์ไทยเนี่ยที่ออกบัตรเครดิตเนี่ยก็มีการเตือนว่าถ้าไปมาเลในช่วงปี สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เนี่ย ให้ ให้ระมัดระวัง
มีคำเตือนกันเลยถ้าไปมาเลเซียนะ คนไทยก็เตือนกันว่าใช้เงินสดดีที่สุด อย่าใช้บัตรเครดิตเพราะทันทีที่คุณใช้บัตรเครดิตปื๊ดเดียวนั่นเอง ข้อมูลคุณจะถูก เก็บแล้วไปขายต่อให้แก๊งพวกนี้ นะครับระบาดอย่างหนัก
ถ้าสมมติว่าไปปุ๊บมานะ เขาเตือนถึงขนาดผมว่าให้กลับมาปุ๊บให้เปลี่ยนบัตรเลยจะทำบัตรให้ใหม่เพราะมันรุนแรงมากสมัยก่อน ใช่ไหมครับแล้วก็ทางวีซ่าอินเตอร์เนชั่นแนลเนี่ยพัฒนาป้องกันการทุจริตก็คือว่าใช้บัตรเครดิตที่ฝังชิปชิปเนี่ยมันก็คือป้องกันได้ไม่สามารถเอาข้อมูลออกจากชิปได้ใช่ไหมครับพวกแก๊งทุจริตเนี่ย ก็คือพอปีสี่เจ็ดเนี่ยเขาบังคับให้มาเล บัตรเครดิตทั้งหมดในมาเลเนี่ยต้องติดชิปชิปการ์ดใช่ไหมครับ แล้วมาเลเนี่ยดำเนินการสองปีสี่เจ็ด สี่แปดเนี่ยเสร็จ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยคราวนี้แก๊งพวกเนี้ย มันก็เริ่มเข้ามาในประเทศไทยเพราะประเทศไทยยังเป็นแถบแม่เหล็กอยู่ ใช้บัตรเครดิตที่เป็นแถบแม่เหล็ก นะฮะพอพอมาในประเทศไทยปุ๊บเนี่ย ก็ทีแรกก็เข้ามาทางภาคใต้ก่อน
โดยเฉพาะคนใต้ที่อยู่ทางหาดใหญ่ทาง อะไรพวกนี้เขาบอกไปปีนังไปชายแดนไปมาเลไปซื้อของเอาเงินสดแลกเงินสดมาเลไปใช้ อย่าใช้บัตรเครดิตเด็ดขาด มีการเตือนกันอยู่ตลอดเวลา
พอเข้ามาทางภาคใต้เนี่ยพวกพวกธนาคารพาณิชย์เนี่ยผู้ออกบัตรเนี่ยเขาก็ตั้งเป็น คณะทำงานป้องกันการทุจริต บัตรเครดิตใช่ไหมฮะเป็นคณะทำงานคณะทำงานชุดนี้เขาจะแข็งแกร่งมากเลยเขาก็จะติดตาม ว่าทีมพวกนี้อยู่ที่ไหน เขาก็จะล็อกตัวแล้วก็เอาตำรวจไปจับ
การปลอมแปลงบัตรเครดิตเนี่ยนะ ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรง ต่อประเทศไทย นะครับโดยเฉพาะยิ่ง แก๊งที่ดำเนินการพวกนี้มีทั้งต่างชาติมีทั้งคนไทยด้วยกันเอง
จากภาคใต้เขาก็ขึ้นมา กรุงเทพก็มาอยู่แถวแถวฟอร์จูนรัชดาก็มาทำในกรุงเทพ พอทำกันมากๆเนี่ย ก็คือพอวีซ่าเนี่ยเขาเห็นว่า volume ที่เมืองไทยเนี่ยมันโดนทุจริตมากขึ้น ใช่ไหมฮะความเสียหายเนี่ยต่อปีเนี่ยเป็นพันล้านแต่ส่วนใหญ่เนี่ยบัตรต่างประเทศจะโดนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคนต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวในไทย ที่โดนใช่ไหมฮะบัตรไทยเนี่ยจะโดนน้อย ก็คือพวกนี้เวลาทำทุจริตปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ส่วนหนึ่งอะรูดรูดในไทยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยส่งข้อมูลกลับไปแล้วไปรูดในต่างประเทศ ฮะแต่ต้นตอมันคือที่ที่ที่เมืองไทยหลังจากมาเลเขาใช้ระบบชิปการ์ดแล้ว
แล้วถ้าจะพูดถึงบัตรเครดิตเนี่ยเราต้องต้อง พูดรวมกันไปด้วยถึงบัตร เอ ที เอ็ม ด้วย นะครับเพราะว่า ทั้งสองอย่างมีลักษณะคล้ายกันมีข้อมูลมีอะไรต่ออะไรคล้ายกัน บัตรเครดิตก็ดีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ดีเนี่ยมีคนใช้กันมากมายมหาศาลถ้าระดับ ล่างลงไปหรือระดับพื้นฐานเลยเนี่ยบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยจะมีผลกระทบมากแน่นอนผลกระทบอันแรกก็คือผู้ถือบัตรเนี่ยได้รับผลกระทบต้องสูญเสียเงินสูญเสียสิ่งที่ตัวเองสะสมมา ถึงแม้ว่าธนาคาร เจ้าของบัตร อาจจะต้องชดใช้นะครับโดยมีแต่มันก็มีขั้นตอนที่ยุ่งยากมากมาย กว่าจะเคลียร์กันได้เป็นคดีเป็นอะไรต่ออะไร นะครับความเสียหายจะมีผลกระทบต่อตัวประชาชน ผู้ถือบัตรเนี่ยมากมายมหาศาล
ความเสียหายทางด้านชื่อเสียงใช่ไหมครับแล้วก็สองเนี่ย หลักใหญ่เลยเนี่ยก็คือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาต้องการที่จะให้เปลี่ยนจากการใช้จ่ายเงินสดมาเป็นพวกบัตรบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะถ้าสมมติว่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันไม่เกิดมีการทุจริตปุ๊บเนี่ยคนก็ไม่กล้าใช้ ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องใช้เงินสดต่อไปซึ่งการใช้เงินสดเนี่ยต้นทุนในการพิมพ์พิมพ์แบงก์เนี่ยมันสูงครับ
เมื่อมีแก๊งมาปลอมแปลงบัตรเครดิตทำให้ผู้คนเริ่มมีความหวาดกลัวไม่เชื่อมั่นในการใช้บัตรเครดิตเหมือนแต่ก่อนจึงส่งผลให้ทางธนาคารต้องมีนโยบายการโฆษณาเชิญชวนและการสร้างหลักประกันความปลอดภัยในการจ่ายผ่านบัตรเครดิตช่วงหน้ากลับมาทำความรู้จักกับบัตรเครดิตให้รู้ตื้นลึกหนาบางกันมากขึ้นห้ามพลาด
การปลอมบัตรเครดิตเนี่ยก็คือส่วนใหญ่รูปแบบเนี่ยทำได้อย่างเดียวก็คือเอาข้อมูลออกจากแถบแม่เหล็กปัจจุบันเนี่ยถามว่ายังมีทุจริตเหลือไหมมีแต่มันน้อยมากเพราะวอลุ่มเนี่ยมันจะน้อยเลยก็คือว่าการรันบัตรเครดิตเนี่ยตอนนี้เขารันสองระบบ ใช้ทั้งทั้งไอ้ตัวของชิปการ์ดแล้วก็แถบแม่เหล็กใช่ไหมครับเวลาเราไปรูดร้านค้าปุ๊บเนี่ยถ้าจะเห็นเนี่ยเขาจะรูดแถบแม่เหล็กก่อนแล้วก็ชิปการ์ดเสียบ ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก็คือว่าธนาคารเนี่ยถ้าใช้ชิปการ์ดอย่างเดียวเนี่ยการประมวลผลมันจะนานเขาก็ให้ run สองระบบแต่แต่กำหนดวงเงิน ก็กำหนดวงเงินก็คือว่าถ้าวงเงินต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือให้ run ถ้าถ้าชิปการ์ดล้มเหลวก็ for fallback เนี่ยกลับมาเป็นแถบแม่เหล็กได้ ก็ล่าสุดก็ที่ข่าวทุจริตบัตรเครดิตล่าสุดเลยก็คือที่ร้านที่ทองหล่อ ที่โดนโดยแก๊งคนไทยที่ทำอะฮะจากเดิมเนี่ยคือคือเป็นเด็กรับบัตรแล้วก็มาทำก็คือเนี่ยฮะเพราะบัตรเครดิตมัน run สองระบบ ก็คือ run ทั้งชิปการ์ดแล้วก็แถบแม่เหล็ก ตอนที่มันเอาออกมาได้เนี่ยไอ้แก๊งนี้ที่มันทำเนี่ยมันทำชิปปลอมขึ้นมาติดไงเพราะมันรู้อยู่แล้วชิปยังไงเนี่ยไม่มีข้อมูลยังไงก็ต้องไปอ่านในแถบแม่เหล็กแต่มันอาศัยช่องว่างที่ว่าแบงค์เนี่ยกำหนดว่าบางแบงค์เนี่ยกำหนดว่า ต่ำกว่าพันบาท ให้ให้นั้นได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องผ่านจากชิป ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก็คือว่าถ้าเป็นวงเงินสูงๆเนี่ย ถ้ามุดเรารูดซื้อสินค้าวงเงินสูงๆเป็นหมื่นขึ้นไปเนี่ย แบงค์เนี่ยเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาเลยว่าคุณใช้วงเงินนี้ ใช่ไหมฮะอันนี้คือเขาคือป้องกันเลย
จุดอ่อนนะครับก็อันนี้มันเกิดจากผู้ทุจริตในลักษณะที่ ได้ข้อมูลบัตรเครดิตของเราไปนะครับ เอ่อเอาเป็นกรณีอย่าง เคส skimming เนี่ยนะครับก็คือเวลาที่เราไปใช้จ่ายผ่านบัตรเกิดพนักงานของ ร้านค้าหรือ สถานที่ที่เราไปใช้บัตรเนี่ยมีการทุจริตเนี่ยรูดบัตรเครดิตเรารูดแถบแม่เหล็ก โดยเอ่อเอาแถบแม่เหล็กรูดกับ skimming เก็บไว้เนี่ยได้ข้อมูลของเราไปเนี่ยเขาก็สามารถไปทำบัตรปลอมหรือเอาข้อมูลนั้นเนี่ยไปใช้จ่ายแทนเรานะฮะ
เครื่อง skimming ก็คือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเอาข้อมูลออกจากบัตรนะฮะก็คือรูดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเก็บข้อมูลออกไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตปัจจุบันเนี่ยเวลาเราไปซื้อของตามห้างสรรพสินค้าพนักงานขายรับบัตรเครดิตจากเราปุ๊บเนี่ย เขาก็จะถูกฝึกเลยว่ารบกวนลูกค้าเชิญที่เคาน์เตอร์คือเดินไปกับเขาเลยไปให้เห็นว่าบัตรเครดิตที่ถือไปเนี่ยไปชำระเงินที่แคชเชียร์แล้วไม่ได้มีการไปทำอะไรนะครับแต่ว่าในบางกรณีก็คือ เอ่อส่งบัตรให้กับ ร้านค้าที่รับบัตรเราไม่ได้เดินตามไปดูเราไม่รู้แล้วว่าก่อนที่จะไปถึงแคชเชียร์เนี่ยเขามีการไปรูดข้อมูลอะไรเราเก็บไว้หรือเปล่า
แต่พวกนี้เวลาที่ปุ๊บเนี่ยทีมงานของสมาคมเนี่ยเขาก็จะตามเขาก็จะรู้หมดแหละว่ามันมาจากไหนมาจากร้านไหน ก็เขาก็จะตามล็อก
เพราะต้องบอกว่า เมื่อเกิดการทุจริตตรงนี้มันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรณีที่ว่าเวลาไปต่างประเทศเพราะเวลาเขาได้ข้อมูลจาก เราไปเนี่ยเขาเอาข้อมูลเนี้ยไปผลิตบัตรแล้วก็ไปใช้ที่ต่างประเทศก็ได้นะข้อมูลที่ได้มันถึงเกิดรายการว่า บางทีเราอยู่เมืองไทยทำไมรายการเรียกเก็บมาจากต่างประเทศเพราะว่าเขาได้ข้อมูลเราไปเขาก็จะไปเลือกเลือกยังประเทศที่เขายังไม่มีการบังคับใช้ในเรื่องของชิปการ์ดเพราะต้องบอกว่าบัตรเครดิตทุกวันนี้ถ้าสังเกตในเมืองไทยเนี่ยเป็นชิปการ์ดแทบหมดละเพราะนั่นมันมีความปลอดภัยสูงกว่าตรงที่ว่ามันไม่สามารถ skimming ได้ แต่วันนี้บัตรเครดิตที่ยังต้องมีแถบแม่เหล็กอยู่เพราะว่าในบางประเทศยังไม่รองรับชิปการ์ด ตู้ เอ ที เอ็ม บ้านเราก็ยังต้องใช้กับแถบแม่เหล็กอยู่เป็นต้น
แต่ตอนเนี้ย จุดใหญ่เนี่ยมันมันไม่ใช่บัตรเครดิตมันเป็นบัตรเดบิตกับบัตร เอ ที เอ็ม ที่ทำที่ปัจจุบันเนี่ยที่ยังเป็นข่าวอยู่ก็จะมีแก๊งแก๊งจากจีนมาเลแล้วก็ยูเครนแล้วก็รัสเซียที่ใหญ่ๆมีอยู่แค่นี้ ฮะ แล้วก็บางคนก็จะถามว่าเฮ้ยทำไมเป็นบัตรเดบิตกับบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยเอาข้อมูลไปแล้วเนี่ยทำไมถึงจะต้องมาเอารหัสด้วย ใช่ไหมฮะเพราะไอ้บัตรเดบิตเนี่ยมันก็รูดซื้อสินค้าได้เลยแต่สิ่งที่เขาต้องเอารหัสด้วยเนี่ยคือว่าเขาต้องเอารหัสเนี่ยเพื่อไปถามยอด ว่ามียอดในบัญชีเท่าไหร่บัตรเดบิตกับบัตรเครดิตนี่มันต่างกันบัตรเครดิตจะเป็นวงเงินใช่ไหมครับว่ามีวงเงินเท่าไหร่ ใช่ไหมครับแต่บัตรเดบิตเนี่ยมันมีเงินอยู่ในบัญชีเท่าไหร่ ใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเขาได้ได้ข้อมูลไปแต่เขาไม่ได้รหัส เขาก็พอไปรูดซื้อของเนี่ยเงินในบัญชีไม่มีมันก็ไม่ผ่าน ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยแก๊งที่มาทำบัตรเดบิตเนี่ยกับบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ย มันจะใช้ในการ กดเอาเงินสดอย่างเดียวจะไม่เอาไปรูดซื้อสินค้า
บัตรเดบิตเนี่ย ก็ถ้าเป็นแถบแม่เหล็กเนี่ยก็ลักษณะเดียวกันเลยมันก็มีมี เครื่อง skimming เนี่ยมันก็ยังสามารถทำได้นะเว้นแต่ว่าถ้าเป็น chip card แล้วนะฮะ
แต่แต่ตอนนี้ก็คือว่าปีหน้าเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นเป็นตัวของ จากชิปเอ้แถบแม่เหล็กเนี่ยเป็น chip card ทั้งหมดใช่ไหมครับคราวนี้ก็ run ระบบเดียวแล้วจะไม่มีแล้วฮะ จะไม่มีคราวนี้ก็คือปลอมไม่ได้
ทำไม่ได้ฮะต้องบอกว่า chip card ยังมีความปลอดภัยสูงอยู่นี่ยังไม่สามารถที่เพราะเนื่องจากตัวชิปเนี่ย การใส่ข้อมูลเข้าไปเนี่ยมันมีทั้ง รหัสที่จะเปิดด้วยนะครับไม่เหมือนกับแถบแม่เหล็ก
ก็คือว่าอเมริกาเนี่ยบัตรเขาเยอะมากเลย แล้วก็ต้นตอการทุจริตเนี่ยมันมาจากเอเชีย ใช่ไหมครับเขาก็เลยบังคับเอเชียบังคับยุโรปเนี่ยเปลี่ยนเป็น chip card หมดเลยแต่ตัวเขาเองเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเพราะถ้าเปลี่ยนเนี่ยมันใช้เงินมหาศาลเพราะบัตรเนี่ยตอนนี้ ต้นทุนบัตรตอนนี้ ต่อบัตรเนี่ยห้าสิบแต่ถ้าซื้อรถใหญ่ๆก็เหลือประมาณสักสี่สิบ ถ้าสี่สิบเนี่ยคูณจำนวนบัตรมาโหเยอะมาก ก็คือเขาก็เลยต้องทยอยเปลี่ยน ฮะ ก็คือปีหน้าปีหน้าฮะเขาต้องเปลี่ยนหมดพอปีหน้าเปลี่ยนหมดปุ๊บเนี่ยก็ระบบแถบแม่เหล็กก็จะหมดแล้ว chip card ก็จะใช้ชิปอย่างเดียวครับใช้ชิปอย่างเดียวคนนี้โกงไม่ได้ละ
คืออนาคตเนี่ย ผมว่า บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตก็ตามเนี่ยมันก็จะต้องไปสู่การเป็น chip card นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะตู้ เอ ที เอ็ม หรือประเทศต่างๆที่ยังไม่รองรับเรื่องชิปนะฮะ คือการรองรับเรื่องชิปเนี่ยมันเป็นเรื่องของเครื่องรับด้วยอะฮะคือบางครั้งเนี่ยถ้าบอกว่ามีแต่ chip card ไปแล้วเรายังไปประเทศที่เครื่องรับก็ยังเป็นแถบแม่เหล็กอยู่เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบัตรเครดิตใช้ไม่ได้เลยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่า ถ้าบัตรอยู่กับตัวเราเนี่ยนะครับแล้วมีการ เก็บไว้อย่างดีไม่เก็บรหัส เอ ที เอ็ม ไว้กับตัวรหัสหรือไม่เปลี่ยนรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ที่มันคาดเดาได้อย่างเช่นวันเดือนปีเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะสามารถลองไปเล่นดูได้เนี่ยมันก็ยังมีความปลอดภัยอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่งบัตรเครดิตให้ใครไปตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังนิดนึงแล้วว่าอย่างที่บอกว่าเป็นไปได้ก็เดินไปกับเขาเถอะครับไปดูว่าบัตรเครดิตเราไม่ได้ถูกเอาไปทำอะไร
ทางธนาคารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างระดมช่วยกันหาทางออกให้การใช้บัตรเครดิตนั้นมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยเพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานใช้ได้อย่างมีความมั่นใจไม่เป็นกังวลมากขึ้นกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายพร้อมเปิดเผยวิธีการใช้บัตรให้ไม่จนไม่ว่าจะโดนปลอมหรือไม่โดนห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
คนร้ายเนี่ยเขาจะเป็นมีกล้องรูเข็มอะส่งมาว่าเขาจะดู แล้วก็พวกนี้เขาจะแบบว่าจอดรถแบบใกล้ๆอะไม่ได้จอดรถไกลจอดรถใกล้ๆแล้วก็นั่งดูช่วงเวลาที่ใช้จ่ายในตู้นะที่กดตู้นั้นนะครับ แล้วก็จะดูดูได้ทั้งข้อมูลใช่ไหมครับได้ทั้งรหัส แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราไม่ให้เขาได้รหัสไปเขาได้ข้อมูลในบัตรไปเขาก็ทำอะไรไม่ได้แค่นั้นเองฮะก็คือวิธีการป้องกันเนี่ยมันทำได้สองอย่างก็คือว่าป้องไม่เห็นรหัสและสองมันเปลี่ยนรหัส
ก็ถ้าเขามาก่ออาชญากรรมทางเศรษฐกิจของประเทศไทยเราก็มีตำรวจไทยเราสามารถที่จะจับกุมดำเนินคดีได้เต็มที่และดำเนินคดีในประเทศไทยได้เต็มที่ รวมทั้งถ้าหากว่าเขาก่อคดีไว้ที่ประเทศอื่นๆก็สามารถจะอายัดตัวแล้วก็ส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนได้แต่นั่นหมายความเราต้องดำเนินคดีที่เขาก่อในประเทศไทย ได้รับโทษจนครบถ้วนเสียก่อนนะครับศาลพิพากษาจำคุกก็จนคดีจบแล้วก็ติดคุกก่อนเมื่อติดคุกครบกำหนดแล้วถึงค่อยส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไม่ใช่ว่าเขาจะลอยนวลไปทันที
ความผิดในที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องทำตามกฎหมายไทยอยู่แล้ว แต่กฎหมายไทยเนี่ยมันไม่มีกฎหมายเรื่องของธุรกิจบัตรเครดิตนะฮะก็จะเป็นกฎหมายพวกปวิอาญาพวกอะไรพวกนั้นไป ใช่ไหมแต่กฎหมายก็อ่อนหน่อยหนึ่งก็คือว่า พอพวกนี้เวลาทำผิดปุ๊บเนี่ยเขาก็ยื่นเงินสดประกันใช่ไหมครับมีทนายมายื่นเงินสดประกันพอประกันเสร็จเขาก็หนีกลับบ้านเขา เราก็ไปติดตามอะไรไม่ได้แล้วเพราะเขาหนีไปแล้ว ฮะแล้วพวกนี้จะเป็นแบบนี้บ่อยฮะ
ป้องกันยากมาก เพราะว่าบัตรเครดิตทุกวันนี้มันก็เป็นเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการใช้จ่ายที่สะดวกอ่ะสมมติอย่างเช่นเวลาเราไปทานอาหารแล้วเราต้องการจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตเนี่ยเราก็คือเราเราก็ให้บัตรเครดิตเขาไปแล้วแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่า เขาจะไปปลอมแปลง อะไรยังไง
แล้วก็ต้องป้องกันตัวเองโดยไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลออกไปอะไรเงี้ยคอยเช็คอัปเดตอยู่ตลอดเวลา
เช็ค ให้เรียบร้อยว่าที่ทำการบัตรเครดิตต่างๆไปครับว่าจะไม่มีการรั่วไหลของข้อมูลของเราอะไรเงี้ย
เวลาซื้อของก็คือต้องตรวจสลิปให้ ถี่ถ้วนนะคะ
ปกติก็คือจะไม่ให้ใครยืมบัตรเครดิตอยู่แล้วไม่ไม่ได้เอาบัตรเราไปทำอย่างงู้นอย่างนี้ที่แบบว่าลับหลังเราที่เราแบบเราไม่เห็นว่าเขาไปทำอะไรบ้าง
ใช้ไปอะไรไปบ้างอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวเราว่าเราต้องเช็คเองว่า เงินที่มันถูกรูดไปเนี่ยมีอะไรบ้างหายไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยส่วนใหญ่คนทั่วไปก็จะเก็บสลิปแล้วก็จะเก็บเป็นเดือนๆพอสลิปรายเดือนมาก็จะต้องเช็คว่ามันหายไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอันไหนส่วนเกินที่เราไม่ได้ใช้
พอดีว่าผมไม่ค่อยได้ใช้บัตรเครดิตนะครับก็มีอะไรก็จ่ายเงินสดตลอดนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเป็นเงินที่มีอยู่ในเบิกมาอยู่แล้วนะครับก็ไม่จะจะไม่ค่อยได้ใช้เกี่ยวกับบัตรเครดิตเท่าไหร่
ปีหน้าเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำหนดว่าสถาบันการเงินที่ออกบัตรเดบิต เอ ที เอ็ม เนี่ย ให้ทุกคนต้องติดชิปการ์ดครับ ฮะ ชิปการ์ดทั้งหมดแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารที่เข้ามาเนี่ย ตู้ที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นระบบชิปการ์ดหมดแล้วแต่เขายังไม่ได้เปิดใช้เท่านั้นเอง
ดูเหมือนว่าการใช้บัตรเครดิตจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเกิดความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้บัตรแต่ถึงอย่างไรก็ตามการใช้บัตรเครดิตก็มีทั้งผลดีและผลเสียถ้าหากรู้จักใช้ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวผู้ใช้เองแต่ถ้าใช้จนเกินตัวก็จะเป็นภัยต่อตัวผู้ใช้เองเช่นกัน
ข้อดีเนี่ยก็คือว่ามันไม่ต้องพกเงินสดใช่ไหมครับ แต่การใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันจะต้องใช้เป็นนะฮะไม่ได้บอกว่าใช้เนี่ยเป็นเงินล่วงหน้าพอใช้เป็นเงินล่วงหน้าคือว่า ใช้ล่วงหน้าไปแบบว่าจนใช้ผ่อนชำระอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันต้องแบบ เราเราต้องรู้กำลังของเราว่าเดือนต่อเดือนเนี่ยเราเรารูดเท่าไหร่แล้วก็ชำระให้หมดจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย
บัตรเครดิตถ้าถ้าจะมองในแง่ ของว่ามันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยหรือเปล่านะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารู้จักใช้มันเนี่ยนะครับผมว่ามันมีประโยชน์มันมันช่วยเราบริหารเงินบริหารค่าใช้จ่ายต่อเดือนได้ได้อย่างดีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าจะใช้บัตรเครดิตเพื่อทำธุรกิจเพื่อเอาเงินออกมาใช้ก่อนแล้วก็มาคืนทีหลังอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยต้องบอกว่าบัตรเครดิตเนี่ยเป็นสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดอกเบี้ยมันก็จะสูงกว่าพวกสินเชื่อที่มีหลักประกันอย่างเช่นบ้านรถอะไรอยู่แล้วนะครับ
คนละวิธีในการจูงใจให้ใช้นะครับ ถ้ามองว่าเป็นหนี้ก็ใช่แต่ว่า แต่ว่าเราใช้เงินสด ในการที่จะใช้เราก็ต้องไปหาเงินสดอันนั้นมาจะเป็นโดยไปไปเป็นเงินออมก็ดีหรือเงินหนี้ก็ดีนะเป็นหนี้จริงแต่ถ้าหากว่าการจ่าย ประวิงการจ่ายมาหนึ่งเดือนโดยปราศจากดอกเบี้ยนี่ผมว่าก็เป็นผลดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่า ถ้าบัตรอยู่กับตัวเราเนี่ยนะครับแล้วมีการ เ, เก็บไว้อย่างดีไม่เก็บรหัส เอ ที เอ็ม ไว้กับตัวรหัสหรือไม่เปลี่ยนรหัสบัตรเครดิตที่โทษทีรหัส เอ ที เอ็ม ที่มันคาดเดาได้อย่างเช่นวันเดือนปีเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะสามารถลองไปเล่นดูได้เนี่ยมันก็ยังมีความปลอดภัยอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ส่งบัตรเครดิตให้ใครไปตรงนี้เนี่ยเราต้องระวังนิดนึงแล้วว่าอย่างที่บอกว่าเป็นไปได้ก็เดินไปกับเขาเถอะครับไปดูว่าบัตรเครดิตเราไม่ได้ถูกเอาไปทำอะไร
ถ้าคุณมีวินัย เป็นคนมีวินัยแล้วคุมการเงินตัวเองอยู่เนี่ยใช้บัตรเครดิตดีปลอดภัย ดีกว่าคุณจะไปถอนเงินพกเงินหมื่นเงินแสนไปตามห้าง ไปแล้วก็เกิด ล่อตาล่อใจคนอื่นแต่ถ้าคุณประเภทใช้เงินเกินตัวเนี่ยอันตรายที่สุดคือการมีบัตรเครดิต
ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ที่ Facebook ของรายการ